ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทักทายกันจากประเทศออสเตรีย ตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงเช้านะคะ บีก็กำลังทำอาหารเช้าให้แฟน ชีวิตประจำวันของบีเวลาที่บีตื่นมาตอนเช้า บีก็จะต้องทำอาหารเช้าให้แฟนทุกๆวัน และเวลาที่แฟนของบีเขาออกไปทำงานก็จะเหลือบีกับโทนี่นะที่อยู่บ้าน ช่วงนี้นะคะอยู่บ้านเราก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรนะเพื่อนๆ เพราะว่าอากาศมันหนาวนะคะ ออกไปข้างนอกก็หนาวนะ แล้วก็มันไม่สามารถที่จะปลูกผักหรือว่าทำอะไรได้นะคะ อาหารเช้าของคุณผู้ชาย ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมง ท้องฟ้าก็ยังมืดอยู่เลย ส่วนโทนี่เขาก็จะออกข้างนอกนะเป็นประจำอยู่แล้ว เวลาที่บีปล่อยโทนี่ออกมาข้างนอกนะคะ บีก็จะไม่ห่วงเขานะ บีก็จะปล่อยเขาไว้เลยนะคะ เพราะว่าเรามีรั้วรอบขอบชิดค่ะ น้องไม่สามารถที่จะออกไปข้างนอกได้ เขาก็จะอยู่ในบริเวณนะคะ ตรงหน้าบ้านแล้วก็ข้างบ้านค่ะ มันก็เลยไม่เป็นอันตรายนะคะ น้องไม่สามารถที่จะออกไปข้างนอกได้ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่าหมาน่ะที่เขาอยู่กับหิมะนะคะ เขาหนาวหรือเปล่า ขนาดเราเนาะเราใส่เสื้อผ้าตั้งหลายชั้น เราออกข้างนอกบางทีเราก็ยังหนาวเลย ตอนนี้นะคะบีก็เริ่มจะว่างแล้วนะ ว่างมากๆนะคะ เริ่มจะวิจัยหมาแล้วนะเพื่อนๆ บีนะคะก็อยากจะมาคุยกับเพื่อนๆเนาะก็คุยกันเหมือนพี่น้องเหมือนเพื่อนนะคะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์แชร์ประสบการณ์กันนะคะ วันนี้บีก็จะมาแชร์เรื่องเกี่ยวกับการปรับตัว การเอ่อใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนอกนะคะ เราใช้ยังไงเราปรับตัวยังไงนะคะ มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้องปรับ เรื่องที่หนึ่งนะคะก็คือเรื่องของภาษา เพราะว่าเราก็จะต้องใช้ภาษาเนี่ยค่ะสื่อสารกับเขานะคะ ให้มันรู้เรื่อง ตอนที่บีมาทำงานใหม่ๆนะบีก็ได้ภาษาอังกฤษแค่สี่คำนะคะ คือ yes no okay แล้วก็ thank you บีนะคะไม่ได้เก่งเลยนะเพื่อนๆ แต่ว่าบีอ่ะใช้ใจบีค่ะ คือใจบีสู้นะคะ บีไม่ยอมถอยนะ คือเรามีโอกาสแล้วใช่ไหม เราก็อยากจะใช้โอกาสนั้นให้มันดีนะคะ เราได้มีโอกาสขึ้นมาทำงานที่เมืองนอก เราก็อยากจะใช้นะคะโอกาสนั้นนะคะ บีก็เลยนะคะเริ่มต้นที่จะเรียน แต่ว่าการเรียนของบีอ่ะบีไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษนะคะ บีเริ่มเรียนจากภาษาดอยเลย เพราะว่าตอนที่บีมาทำงานนะคะ เวลาที่เราพูดคุย เราก็จะพูดคุยกับ reception เป็นภาษาอังกฤษ แต่ส่วนใหญ่แล้วบีก็ไม่ค่อยได้พูดคุยกับ reception หรอก เพราะว่าบีพูดไม่ได้นะคะ แล้วก็จะมีน้องนะคะ คนไทยเขาพูดภาษาอังกฤษเก่ง เขาก็จะสื่อสารกับ reception ได้นะคะ เวลาที่เราเออต้องการอะไรอย่างนี้ค่ะ บางทีเราก็บอกผ่านเขาไป มันก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ภาษาอังกฤษมากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ภาษาที่จะได้ใช้หลักๆเลยนะคะ ก็คือการที่เราได้เจอลูกค้าเขาก็จะพูดภาษาดอย ก็เลยทำให้บีนะคะ อยากเรียนภาษาดอย
อันนี้ไม่ชอบอ่ะ
มาจากเพื่อนๆ เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆนะคะ
พริกแกงแกงส้มแบบ
ผัดถั่วลันเตาใส่กุ้งใส่เห็ดค่ะ
ไม่ได้จัดจ้าน เมื่อกี้ที่กินคือชอบสุดคือดอกขจร
และการเริ่มเรียนภาษาของบี บีก็จะเริ่มเรียนจาก YouTube นะคะ บีก็จะมี iPad อยู่อันหนึ่ง ตื่นเช้ามาก่อนจะอาบน้ำ แปรงฟันหรือว่าทำกับข้าวอย่างนี้ค่ะ บีก็จะเปิดไว้เลยนะคะ บีก็เริ่มเรียนตั้งแต่แบบว่า เออ A B C เลยนะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาดอยนะคะ เขาก็จะท่องเป็น R B C D เพราะฉะนั้นนะคะ บีก็เลยแบบว่าเริ่มเลยตั้งแต่ทีแรกนะคะ แต่มันก็ยังจะมีงงๆเนาะ เพราะว่าเราพูดตรงๆว่าเราก็คุ้นเคยนะคะ กับภาษาอังกฤษมากกว่า คือเราท่องมาตั้งแต่เด็กใช่ไหม A B C D ใช่ไหมคะ พอเรามาเจอ R B C D บางทีเราก็ไปไม่ถูกเหมือนกันนะเพื่อนๆ ตัว A ในภาษาอังกฤษถ้าเป็นภาษาดอยเขาก็จะเรียกตัว R ถ้าเกิดว่าตัว E นะคะ ในภาษาอังกฤษภาษาดอยเขาก็จะเรียกตัว A ค่ะ เวลาที่เราท่องมันก็เลยค่อนข้างที่จะสับสน เวลาที่บีทำงานนะคะ ว่างๆอ่ะบีก็จะถือสมุดแล้วก็ปากกาค่ะ ไปเขียน R B C D แล้วบีนะคะก็จะท่องให้มันขึ้นใจท่องให้มันจำได้ แต่ช่วงใหม่ๆนะคะ มันก็ยังมีสับสนนะ เพราะว่าเราคุ้นชินกับภาษาอังกฤษเป็น A B C ค่ะ พอเรามาเจอ R B C D นะ บางทีเราก็ไปไม่ถูกเหมือนกันมาค่ะ มาทานข้าวด้วยกันจ้ะเพื่อนๆบีมีพะโล้นะคะ ที่บีทำไว้เมื่อ เมื่อวันก่อน ผัดถั่วลันเตาค่ะเดี๋ยวกินข้าวอิ่มแล้วนะคะ ก็ว่าจะพาเพื่อนๆออกไปข้างนอกนะคะ เดี๋ยวจะไปปั้นตุ๊กตาหิมะกันค่ะเพื่อนๆ <laughs> หิมะมันตกเยอะนะคะ วันนี้ก็ยังตกอยู่นะ ยังตกต่อเนื่องนะคะ <laughs> มาจากเพื่อนๆ <laughs> มานี่โทนี่ komm her Komm her แกะอันนี้ออกก่อนลูก Warte โอ้ komm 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 her Komm Komm her เฮ้ เพื่อนๆคะบีว่าจะชวนเพื่อนๆมาปั้นตุ๊กตาหิมะนะ แต่ว่าอากาศมันเริ่มจะอุ่นขึ้นแล้วนะคะ หิมะมันก็เลยแบบเหมือนกับเริ่มจะละลาย ไม่รู้ว่าจะปั้นได้ไหม เพราะว่ามันเริ่มจะละลายแล้วค่ะ <laughs> โทนี่อยากเล่นบอลนะนี่ บีเอาบอลลงมาด้วย อยากเล่นบอล ตอนที่บีเริ่มเรียนภาษาดอยใหม่ๆนะคะ บีก็คิดว่ามันสำคัญ เพราะว่าตัวบีเองอ่ะ บีก็อยากติดต่อแล้วก็สื่อสารกับลูกค้าได้ ตอนนั้นนะคะที่บีเรียนบีก็เรียนไปเรื่อยๆนะคะ บีก็ไม่ได้แบบว่าจริงจังอะไรมากมาย เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีไฟบังคับเรานะคะ ว่าเราจะต้องเรียนนะคะ ระดับนั้นระดับนี้นะเพื่อนๆ แต่พอเราอยู่ไปนานๆนะคะ เราก็มาศึกษานะว่าเออภาษามันมีหลายระดับมากๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะยากค่ะ แต่พอเรานะคะมาอยู่ที่ออสเตรียนะ ภาษานี่สำคัญมากๆเลย ก็คือเขาจะมีไฟบังคับให้เรานะคะ สอบภาษา มันก็จะมีอยู่สามระดับก็คือ เอ หนึ่ง พื้นฐาน แล้วก็ เอ สอง นะคะ ระดับกลาง แล้วก็สูงสุดนี่ก็คือ บี หนึ่ง ค่ะเพื่อนๆ เขาก็จะมีโรงเรียนนะคะ ให้เราไปเรียนภาษานะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไปเรียนตามที่โรงเรียนที่เขาบอก เขาก็จะมีส่วนลดให้เรา หรือถ้าเกิดว่าเราไม่สะดวกเราเรียนทางออนไลน์เราก็จ่ายเงินเองนะคะ แล้วหลังจากที่เราเรียนจบแล้วเราก็ไปสอบนะคะ การที่เราไปสอบเราก็ต้องไปซื้อใบข้อสอบ แล้วก็ถ้าเกิดสอบไม่ผ่านก็ต้องไปซื้ออยู่อย่างนั้นนะเพื่อนๆ มันก็เป็นไฟบังคับนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสอบผ่านเราก็จะเอาใบข้อสอบที่เราสอบผ่านนี่แหละค่ะ เอามาปรับเป็นวีซ่า และระดับข้อสอบในการเรียนนะคะ เขาก็จะให้วีซ่าที่ไม่เหมือนกัน อย่างถ้าเป็น เอ หนึ่ง นะคะ เขาก็จะให้วีซ่าแค่หนึ่งปี แต่ถ้าเป็น เอ สอง เขาก็จะให้สามปีนะคะ หรือว่าถ้าเป็น บี หนึ่ง เขาก็จะให้ห้าปีค่ะ ตอนนี้นะคะ บีก็สอบอยู่ที่ระดับ เอ สอง บีก็ได้วีซ่านะคะ สามปี แล้วก็ก่อนหน้าที่บีนะคะจะย้ายมาอยู่ที่นี่นะ บีก็ได้ลงเรียนออนไลน์นะคะ บี หนึ่ง นะ แต่ว่าความรู้ที่บีได้เรียนมานะคะ จากคุณครูอ่ะ บีเอาคืนครูไปหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ มันลืมนะคะ ก็กะว่าถ้าบ้านลงตัวนะคะ ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ บีก็จะกลับมาทบทวน แล้วก็ตั้งเป้าไว้ว่าปีนี้นะคะ จะพยายามนะคะสอบ บี หนึ่ง ให้ได้เพื่อที่จะปรับวีซ่าเป็น ห้า ปี ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใครที่เข้ามารับฟังคลิปวิดีโอของบีอยู่นะคะ หรือว่ามีประสบการณ์สนุกๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเรียนภาษานะคะ ก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะคะ หรือว่าอยากจะให้บีคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ก็เขียนเข้ามาคุยกันได้ค่ะ บีก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
Come here ปัว Come here ไหน ลิก ลิก Come here.
เพื่อนๆคะ snowman ของเราก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า เปอะเปื้อนนะคะ ปานกลางถึงเยอะมาก <laughs> น่าสงสารเนาะ ดำเชีย Snowman ของเรานะคะ เสร็จแล้วค่อนข้างที่จะสกปรกนิดนึงนะคะ <laughs> มีแต่ขี้ดินนะเพื่อนๆ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวไปก่อน เอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า เราจะมาพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอะไร เอาไว้ติดตามกันนะคะ ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับคลิปวิดีโอนี้บีกับน้องโทนี่ก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดี Auf Wiedersehen ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.